วันนี้เป็นข้อสอบ A-Level คณิตศาสตร์ประยุกต์1ที่สอบไปเมื่อมีนา67นะครับ เป็นเรื่องตัวแปรสุ่มและการแจกแจงความน่าจะเป็น จากโจทย์นะก็คือเขาบรรจุสบู่เนี่ยใส่กล่องกล่องละ1ก้อนเสร็จแล้วเกิดข้อผิดพลาดนะครับ มีบางกล่องที่ไม่ได้บรรจุสบู่ ซึ่งความน่าจะเป็นที่ไม่ได้บรรจุสบู่ก็คือ 0.02 เสร็จแล้วก็ทดลองสุ่มนะครับ โดยหยิบมา10กล่อง แล้วอยากรู้นะครับว่าความน่าจะเป็นที่จะได้กล่องที่ไม่มีสบู่เนี่ยน้อยกว่า2กล่องเนี่ยเท่ากับข้อใดนะครับ คราวนี้ถ้าน้อยกว่า2กล่องก็คือจะมี0กล่องกับ1กล่อง ส่วนความน่าจะเป็นตรงนี้นะก็คือความน่าจะเป็นเขาเรียกว่าความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่ม น้อยกว่า2นะครับ โดย x ตรงนี้เขาเรียกว่าตัวแปรสุ่มตัวแปรสุ่มตรงนี้แทน จำนวนกล่อง ที่ไม่มีสบู่ คราวนี้ถ้าความน่าจะเป็นที่มันน้อยกว่า2ก็จะมีอยู่2ตัวคือความน่าจะเป็นที่เท่ากับ0บวกกับความน่าจะเป็นที่เท่ากับ1เสร็จแล้วสูตรนะครับเขาเรียกว่าการแจกแจงทวินามนะ เนี่ยก็คือความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่ม x นะครับเท่ากับ x เล็ก x ใหญ่ก็คือแทนจำนวนกล่องที่ไม่มีสบู่ ส่วน x เล็กก็คือค่าของตัวแปรสุ่มในที่ค่าของมันก็คือเช่นค่าเป็น0เช่นค่าเป็น1คราวนี้สูตรนะครับก็คือ n เลือก x n ก็คือสุ่มมาเท่าไหร่นะครับตัวนี้คือ n x ก็คือเนี่ยค่าของตัวแปรสุ่ม ต่อไปนะครับคูณด้วยความน่าจะเป็นนะก็คือตัวนี้นะ เนี่ยความน่าจะเป็นที่ไม่ได้บรรจุสบู่ ยกกำลังก็คือยกกำลัง x นะครับ เนี่ยเราสนใจว่าไม่ได้บรรจุสบู่0กล่องอันนี้ก็ความน่าจะเป็นที่ไม่ได้บรรจุ แล้วก็ยกกำลังก็คือกี่กล่องนะครับ ต่อไปคูณด้วย1ลบ p ถ้าเรามองนะครับตรงนี้มันก็คือตรงข้ามกันอยู่ อันนี้คือความน่าจะเป็นที่ไม่บรรจุสบู่ ส่วนตัวนี้ก็คือความน่าจะเป็นที่บรรจุสบู่ เพราะถ้าไม่บรรจุนะครับ x กล่องก็แสดงว่าบรรจุก็ต้องเป็นที่เหลือนะครับก็คือ n ลบด้วย x เนี่ยเช่นตรงนี้ถ้า x เราเป็น0ก็คือไม่ได้บรรจุ0กล่อง ตรงนี้ก็ต้องบรรจุนะครับ จาก10ลบไป0ก็คือบรรจุทั้ง10กล่อง เพราะตรงนี้ถ้าเรารู้สูตรแล้วเราก็จัดการแทนได้เลยนะครับ เนี่ย px เท่ากับ0นะครับn เราคือ10ก็ใส่ไปเลย10เลือก x ก็10เลือก0คูณกับความน่าจะเป็น p 0.02 ยกกำลัง x นะครับ x ก็คือ0ต่อไป1ลบ p เนี่ย1ลบตัวนี้นะครับก็ได้ 0.98 ยกกำลัง n ลบ x เนี่ยก็10ลบ0ได้10ต่อไปอีกตัวหนึ่งนะครับ n เลือก x p ยกกำลัง x 1ลบ p ยกกำลัง n ลบ x ก็10ลบ1ได้9 10เลือก0นะครับได้1ยกกำลัง0ได้1ไปคูณตัวนี้นะพันได้ 0.98 ยกกำลัง10ตัวนี้10เลือก1นะครับได้10อันนี้ก็ยกกำลัง1ก็ได้เท่าเดิม แล้วก็ตัวนี้ก็ยกกำลัง9ดูช้อยนะครับก็ตรงกับ ข้อ3นะ พันย้ำนะครับจำสูตรนี้ให้ได้นะการแจกแจงทวินาม ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดติดตามกดหัวใจกดบันทึกแล้วก็กดแชร์เพื่อนๆด้วยนะครับขอบคุณครับ